ขอบคุณครับ ชุดกับชมรม บริการโรงพยาบาลชุมชน ทีมผู้บริหารสสจ.ครับ
อสม.สู่ยุคใหม่ เปลี่ยนอสม.จากผู้เฝ้าดูสุขภาพ สู่การเป็นนักสาธารณสุขเชิง
สูงอายุ ผู้ดูแลผู้ป่วย ผู้ช่วยปรับพฤติกรรมสุขภาพ และผู้ให้บริการนวดเพื่อสุขภาพ ครอบคลุมกว่า
ปี 2568 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด
นิเทศก์เขตสุขภาพที่ 7 ประธานในพิธี คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและเขตสุขภาพที่ 7 พร้อม รวมถึงพี่น้องอสม.ทุกท่าน ผมนายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ให้มาทำหน้าที่ในการ ให้เห็นว่าในแต่ละหมู่บ้านเราจะมีพี่น้องอสม.อยู่จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10 คน
นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาล จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโรงพยาบาลชุมชนทุกท่านท่านสาธารณสุขอำเภอทุกท่านครับ แล้วก็ พี่น้องการดูแลผู้ป่วยเบาหวานระยะสงบ การเป็นผู้นำว่าการกระทรวงสาธารณสุข และท่านก็ผลักดันการ ดูแลพี่น้องอสมรวมถึงการพัฒนาเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมสุขภาพ ยกระดับอสม.ยุคใหม่เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขในวันนี้นะครับ ปัจจุบันท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ยังให้ความสำคัญ กับพี่น้องอสม นะก็ได้กำหนดเป็นนโยบาย นี้ขึ้นก็คือนโยบายยกระดับอสม.ยุคใหม่ ยกระดับอสม.ยุคใหม่เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขณบัดนี้ขอบคุณครับ
3 2 1
อสมเป็นผู้นำนักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ก็คือเข้า
เยี่ยมมากครับ
ครบจับเส้นชิดเส้น รีดเส้น
ออฟฟิศซินโดรม
ผมออกที่
ขออนุญาตสาธิตครับคุณพ่อบุญเกื้องเนี่ยเป็นอสม ดีเด่นภูมิปัญญาไทย สองส
นำมาสู่การ ขับเคลื่อนนโยบาย ดังกล่าวในปีนี้นะครับ ซึ่งในปี 2569 มีแนวทางยกระดับอสม.สู่ผู้ช่วยสาธารณสุข เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของอสม.ให้เป็น ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ผู้นำการปรับพฤติกรรมสุขภาพ ดูแลผู้ป่วยเบาหวานระยะสงบ และผู้ให้บริการนวดเพื่อสุขภาพ ที่ครอบคลุมประชาชนกว่า 75,668 หมู่บ้านทั่วประเทศ ปี 2568 ที่ผ่านมานะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมบูรณาการความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในการพัฒนาศักยภาพอสม.จำนวน 18,421 คน ครอบคลุม 18 อำเภอ คิดเป็น100%ให้มีความเชี่ยวชาญด้าน โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ดูแลผู้ป่วยเบาหวาน และปี 2569 จะพัฒนาเพื่อยกระดับอสม.สู่การเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขที่ครอบคลุมกว่า 1,584 หมู่บ้านทั่วทั้งจังหวัด ซึ่งบทบาทหน้าที่อสม.ผู้ช่วยสาธารณสุขที่สำคัญ มีดังนี้นะครับ 1. อสม.ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยอสม.1 คนต่อ 1 หมู่บ้านจะได้รับการฝึกอบรมหลักสูตร Caregiver 70 ชั่วโมง เพื่อช่วยดูแลให้คำแนะนำและป้องกันการเจ็บป่วยเรื้อรัง ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและ ท้องถิ่นนะครับ 2. อสม.ดูแลผู้ป่วยระยะสงบ โดยอสม.จะช่วยติดตามการดูแล ต่อเนื่องในผู้ป่วยเบาหวาน เพื่อให้เกิด เบาหวานระยะสงบ หรือการควบคุมภาวะเบาหวานให้อยู่ในเกณฑ์ดี ลดภาวะแทรกซ้อน และการป้องกัน ก่อนผู้ป่วยกลับมามีอาการรุนแรง 3. อสม.ผู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยอสม.จะเป็นโค้ชสุขภาพของชุมชน ช่วยกระตุ้นการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก ลดดัชนีมวลกาย และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในชุมชน 4. อสม.นวดเพื่อสุขภาพ โดยอสม.จะได้รับการ อบรมหลักสูตรนวดเพื่อสุขภาพ สามารถให้บริการแก่ประชาชน เสริมรายได้ ลดอาการปวดเมื่อย ลดภาระการไปโรงพยาบาล และสร้างความสุขให้คนในชุมชน สุดท้ายผมขอเน้นย้ำว่า นโยบายยกระดับอสม.ยุคใหม่สู่การเป็นผู้ช่วยสาธารณสุข จะตอบสนองนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยง ข้อมูลระหว่างภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน ในการดูแลให้มีประสิทธิภาพต่อไป